มา มา นี่ แม่แม่ แม่
อะไรคะจ้า
แม่ อืม
อะไรคะ
อืม
สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้ ก็เที่ยงแล้วเนาะค่ะ เที่ยงของวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะแม่เพ็ญกะ ได้แนวทางของ ตาปากน้ำโพ อาจารย์ไสวแม่ริ้ว แล้วก็เลขมีที่มามาแล้วเนาะ ตอนนี้จะได้มาเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่อง เพื่อที่จะนำไปเป็นแนวทาง แต่ว่ายังเหลือของปู่สี่สิบเนาะ ยังบ่มาค่ะเนาะ จะเที่ยงครึ่งแล้ว เที่ยงครึ่งจะบ่ายโมงแล้วเนาะค่ะ ก็อาจจะบ่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่อง เพราะว่าบ่ฮู้ว่าจะมาบ่มื้อนี้เนาะ ถ้ามาแม่เพ็ญก็จะ เอาไปลงในกลุ่มให้คือเก่าค่ะ ผู้ใดอยากจะได้ครีม แคลเซียม ยาบำรุงสายตา หรือว่า อยากจะเข้ากลุ่มก็ ทักไลน์มาได้ค่ะ ตามเบอร์ที่แม่เพ็ญขึ้นหน้าจอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกๆมื้อเนาะ เข้ากลุ่มฟรีค่ะบ่ได้เสียเงิน เพราะว่าหยัง แม่เพ็ญเปิดมาเพื่อที่จะ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะวางแนวทางเนาะ วางแนวทางให้ เอฟ ซี ทั้งช่องในกลุ่ม ในเวลาที่แม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้เนาะ บ่ได้ลงแนวทางให้ทาง YouTube จั่งซี้เนาะเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่อง ทักไลน์มาได้ เนาะ ว่าอยากจะได้แนวทาง แล้วก็มื้อนี้แม่เพ็ญก็ได้แนวทางของรัฐบาลไทย และก็เลขมีที่มามาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องด้วยเนาะค่ะ ของแม่เพ็ญเองเนาะค่ะ เลขมีที่มาถ้า เอฟ ซี มักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้ค่ะ ส่วน เมื่อวานนี้เนาะ ลาวพัฒนาและฮานอยแม่เพ็ญจะบ่มีมาเทียบให้เบิ่งเพราะว่าแม่เพ็ญบ่ได้เขียนเนาะแม่เพ็ญแค่อันบันทึกที่อยู่ใน ไลน์ เนาะเอาไปส่งให้ เอฟ ซี ทั้งช่องในกลุ่มเลยนะคะ อ่าเพราะแม่เพ็ญบ่ได้เขียนไว้กระดาษแล้วก็บ่มีอันจะมาเทียบให้เบิ่ง เมื่อวานนี้มีของอาจารย์ใดเซียนใดเข้าแด่ เอฟ ซี ทั้งช่องคอมเมนต์มาบอกแม่เพ็ญด้วยเนาะแล้วก็แม่เพ็ญจำได้แค่ว่า ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพเข้าอีกแล้วเนาะงวดวันจันทร์ก็เข้างวดวันพุธนี่ก็เข้าเนาะค่ะงวดวันจันทร์ก็เข้าที่ห้าหกตรงๆงวดนี้ก็เข้าที่ห้าเจ็ดตรงๆคือกันเนาะค่ะของตาปากน้ำโพเนาะนะคะ กะผู้ใดมักผู้ใดชอบ ของสามสี่อาจารย์ ฝาก กดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะเอามาเบิ่งเจ้าแรกค่ะ ของตาปากน้ำโพเนาะ ตาปากน้ำโพให้มา ฮานอยแยกเนาะเอาฮานอยแยกของตาไปก่อน ตาให้มาฮานอยพิเศษ รูดเจ็ดกับศูนย์ค่ะจับคู่ให้เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด แล้วก็น้อยปกติให้มาค่ะรูด หนึ่งกับสี่จับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งห้า สี่สอง สี่ห้า แล้วก็ นอย วี ไอ พี ให้วิ่งรูดศูนย์กับสาม จับคู่ศูนย์สามศูนย์หกสามสามสามหกค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แนวทางเนาะฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่างเจ็ดกับศูนย์ค่ะ กระจับคู่ให้เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดน้อยปกติให้มารูดหนึ่งกับสี่จับคู่หนึ่งสองหนึ่งห้าสี่สองสี่ห้าส่วนนอย วี ไอ พี ให้มารูดศูนย์กับสาม จับคู่ให้ศูนย์สามศูนย์หกแล้วก็สามสามสามหกค่ะ ได้ฮานอยแยกแล้วก็ไปต่อที่ฮานอยรวมของตากันค่ะ วันนี้ฮานอยรวมตาปากน้ำโพให้มาวิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับศูนย์ค่ะ จับคู่ให้ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเจ็ดค่ะนี่ค่ะ แนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้ ให้มาวิ่งลูดเจ็ดกับศูนย์บนล่างจับคู่ศูนย์สาม ศูนย์สี่หกศูนย์เอ่อศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ด จับอ่าแล้วก็มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเจ็ดค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี แนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกันเด้อค่ะ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาค่ะ แคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสวค่ะ อาจารย์ไสวให้มาวิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับหกค่ะ ตัวประกบคู่มี หนึ่ง สาม สี่ เก้า ศูนย์ วันนี้อาจารย์ไสวมักหนึ่งกับสี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็จับคู่มาให้หกสาม หกสี่ หกหนึ่ง เก้าหก เออ หกเก้า แล้วก็หกศูนย์ แล้วก็เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าหกกับหกเก้าก็คู่เดียวเนาะ ก็ตัดออกมัน ก็บ่ตัดเนาะ ก็บ่ได้กลับ แล้วก็ห้าศูนย์ ห้า ห้าศูนย์ แล้วก็สองศูนย์ค่ะ เพิ่นมักหนึ่งกับสี่แม่เพ็ญก็วงกลมไปที่หกสี่ หกหนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่ง เก้าสี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักที่อาจารย์จะไว้จับให้ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องไปหาจับเอาเองเนาะ ไปเลือกเบิ่งค่ะว่าตัววิ่งตัวรูดของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์มาตัวใดเนาะ ตรงกันตัวใดให้ เอฟ ซี ทั้งช่องไปหาจับเอาค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้ของอาจารย์ไสวแล้ว เดี๋ยวพาไปต่อค่ะ เลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาวันนี้ ฮานอย ได้มา เก้าห้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยวันนี้ของเลขมีที่มาได้มา เก้าห้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าศูนย์เนาะ นี่ค่ะ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาค่ะ แนวทางฮานอย วันนี้ของอาจารย์ไสวและเลขมีที่มาค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ตัวเลขทุกตัว ที่ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ให้มาก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเนาะ ได้แล้วไปต่อกันเนาะค่ะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วค่ะ แม่ลิ้วให้มาแนวทางฮานอยวันนี้ให้มาวิ่งลูดบนล่างสามกับแปด ชุดเน้นมีสองหนึ่ง สองสาม เจ็ดแปด ห้าเก้า แปดห้า ส่วนชุดรองมีสามเจ็ด สามแปด แล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ แนวทางค่ะ ฮานอยรวมวันนี้ของแม่ลิ้ววิ่งลูดบนล่างค่ะ สามกับแปดเนาะ ชุดเน้นมี สองหนึ่ง สองสาม เจ็ดแปด ห้าเก้า แปดห้า ส่วนชุดรองมี สามเจ็ด สามแปด แล้วก็เจ็ดสี่เนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอค่ะ แนวทางฮานอยของแม่ลิ้วค่ะ ได้แล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ นี่ค่ะ มาต่อที่มือมืออื่นเนาะแม่เพ็ญจะมาสรุปแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหก มีนาคมสองห้าหกเจ็ดให้ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะเนาะว่าแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์จะได้ตัวใดตรงกันตัวใดมาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะมื้ออื่นแม่เพ็ญจะสรุปให้ค่ะ ตาปากน้ำโพค่ะ ให้มาค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้าย รัฐบาลไทยตาปากน้ำโพให้มาหกกับเก้านะคะ วิ่งลูดบนล่างหกกับเก้า จับคู่สามตัวมาให้มามีหกเก้าศูนย์ค่ะ แล้วก็สองตัวมีหกเจ็ด หกศูนย์ หกหก เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์ค่ะ เอฟ ซี แนวทางเนาะรัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพให้มาวิ่งลูดบนล่างหกกับเก้า สามตัวบนมีหกเก้าศูนย์ สองตัวบนล่างมีหกเจ็ด หกศูนย์ หกหก แล้วก็เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ค่ะ ได้แนวทางรัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพแล้วเนาะ ไปเบิ่งของเลขมีที่มาค่ะว่าจะได้ตัวใดค่ะ นี่ค่ะได้มาแล้วเนาะ รัฐบาลไทยงวดนี้ เลขมีที่มาได้มา หกหนึ่งศูนย์เนาะ แล้วก็ หกกับ เก้าตัวเดียวกันเนาะ ได้มาเม็ดเดียวหกหนึ่งศูนย์ แต่ว่าแม่เพ็ญกลับหัวให้เป็นเก้าหนึ่งศูนย์เนาะ นี่ค่ะ เน้นไปที่หกหนึ่งศูนย์ค่ะ นี่ค่ะ หกหนึ่งศูนย์เนาะ แล้วก็เฮาก็เอามาตัดเลนก็จะได้มีหกหนึ่ง หกศูนย์ หกเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ แล้วก็แปดสามนี่มาหยังย้อนหยัง เพราะว่าเป็นเลขฝันของแม่เพ็ญเนาะ แม่เพ็ญก็เลยเอามาใส่นี่ค่ะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ แปดสามจะเป็นเลขฝันของแม่เพ็ญค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ก็ทุก แม่เพ็ญเอา F เอา อ่า ตัวเลขมาลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องไปพิจารณากันเอาเลือกเอาตัดเล่นเอาเบิ่งเอาเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็ บ่แม่น เซียนเก่งเนาะ ก็ได้มาก็เอามาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องซื่อๆค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหก โอ้ยเขียนผิดแล้วตัวนี้ เขียนวันที่ผิดตัวนี้ นี่ค่ะ สิบหกค่ะ อีกสองวันเอง มื้อนี้ก็สิบสี่แล้วเนาะ มื้ออื่นก็สิบห้า สิบหกมาลุ้นกันเนาะ ใครจะ ดวงดีก็ใครค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ แคปหน้าจอแล้วแม่เพ็ญก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ หา หยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ คนละใบสองใบ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกับฮานอยวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ